มาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Vikings Unleshed กับของค่าย Blueprint นะคะ ก็ ตอนนี้เราอยู่กันใน LuckyNiki กับทุน ห้าพันหก บาทนะคะคุณผู้ชม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ซื้อเลยค่ะ มาเกมนี้คือมาเพื่อซื้อนะคะคุณผู้ชม อืม ขอไปเบ็ดยี่สิบก่อนแล้วกันนะคะ ไม้แรกก็ ซื้อ พันห้า นะคะ ไม้แรก ลุ้นสุดคือการปั่นเนี่ยแหละคุณผู้ชม อืม พอนะคะ คือถ้ามันอยู่ระดับประมาณตรงเนี้ย มันมีความรู้สึกว่ามันรอบหน้ามันหมุนไม่น่าจะ รอดแดงนะคะ ก็ไปเลยดีกว่าค่ะ สิบเอ็ดคูณสี่นะ ไป แปดร้อยนะคะ ไม้แรก ได้อยู่นะ ไม้นี้ซื้อมา พันห้า นะคะ หมุนไม้แรกได้ แปดร้อย นี่ก็ โอเคแหละ สี่ร้อย พันสอง แล้วนะคะคุณผู้ชม ร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ ยังเหลืออีกเจ็ดหมุนนะคะ อืม ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท คุณผู้ชม ไม้นี้ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ คุณผู้ชม ซื้อไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ อืม ไม้สุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชม อืม ต่ออีก ต่ออีกหน่อย โอ้ เจ็ดสิบสอง ไม้นี้ก็ได้อยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ซื้อมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็กำไรหนึ่ง กำไร ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ คุณผู้ชม อืม จริงๆแล้วก็เลิกได้เลยนะเนี่ย <laughs> ยังไงดี เอาต่อดีกว่าค่ะ ลองดูนะคะ สัก สองพันแล้วกันนะ ไม้นี้ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วนะคะ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะ โอ้ย ไม้แรกก็ตกแดงเลยอะ อืม ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ไป พันห้าอีกเหมือนเดิมค่ะ อีกสักหนึ่งไม้นะคะ คุณผู้ชม อืม โอ้ย อีกสักที พอแล้วค่ะ สำหรับตัวคูณนะ โอ้ย ก็พอเหมือนกันค่ะ ไปค่ะ สิบเอ็ดคูณสี่นะคะ พันห้านี่ไปมาก็จ่ายดีอยู่นะ อันนี้ไปที่เบ็ดยี่สิบนะคะ ได้ ทั้งหมด สิบเอ็ดหมุนนะคะ อืม เหลือเจ็ดหมุน ไป เหลืออีกห้าหมุนนะคะคุณผู้ชม ไปต่อ เขาทองลงเปล่าช่องแรก เขาทองลงไหมช่องแรก เขาทองช่องแรกไม่ลงนะคะคุณผู้ชม อืม ไปต่อ เขาแดงช่องสามไม่มา อามา ได้อยู่ โอเคเลย โอเค ได้ ต่อเลยครับผม เออ จบรอบนี้น่าจะเลิกนะคุณผู้ชม วันนี้มาซื้อสองรอบรู้เรื่องนะคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ อืม โอเคคุณผู้ชม ไม้นี้หนึ่งหมื่น เท่าไหร่เนี่ย ดูไม่ทันเมื่อกี้นี้ <laughs> จบรอบนี้เลิกนะคะคุณผู้ชม พอเลยนะคะ ก็ได้แล้วก็ต้องเลิกนะคะคุณผู้ชม โอ้ยังเหลืออีกสองหมุนนะคะคุณผู้ชม เออ ไป พ่อ อืม พ่อมดเข้าช่องสองไหมพ่อมดไม่เข้าช่องสองโอเคไม่เป็นไร ได้อยู่นะคะ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม เออ ก็โอเคคุณผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะไม้สุดท้าย รอบนี้เข้ามาซื้อมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เอ่อจ่ายมา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาทกำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสาม บาทนะคะคุณผู้ชมยังไงก็เลิกนะคะมีทุนเข้ามาที่ ห้าพันหก บาทนะคะตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทก็กำไรมา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม บาทนะคะคุณผู้ชม จบค่ะ ออกนะคะเกมนี้สำหรับผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงใหม่นะคะสวัสดีค่ะ <laughs>